สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุง เบิดสุผู้สุคน ตอนนี้ก็ลงมาใส่บาตร เอาเงินตอด <laughs> เอาเงินก็ น้องดิ ดิ <laughs> เออ จี้ก้นนะ อันนี้เลยค่ะ ธุจาเด้ มาธุจาเด้ ผู้ ธุ มาธุได้นี่
คือซี้หยัง
ซี้อันคนตากฝนตากหยังกะซี้เขาเด้ มา อีหล่ามาธุบ่ ในยุงกัดตานะ อ้าย ยุงกัดตา คนตา เอา สิ เอา นี่ เบิ่งไผ เบิ่งไผนะ บ่ละ โอ้ย เอาเบิ่งผู้บ่าวบ่ เบิ่งเพื่อนบ่ เบิ่งเพื่อนบ่ เบิ่งเพื่อนนะ โอ้ คนใส่บาตร ใส่บาตรได้ อันนี้ บาตรลงธุจาบ่วะ จักดีกว่าอันธุจากะมาขี้อายอยู่ บ่ว่าลูกไผเนาะ ป้าพิงกันละ สวัสดีเด้อป้าพิงเด้อ มาใส่บาตรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลง นั่ง เฮ็ดหยังอันนี้ เดี๋ยวเบิ่งบ่เคยเห็นบ่
ฮัลโหล
เอ้า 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 เอ้า
ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่
เอ้า เอาหยัง
ผู้ใดมีโชคมีเพียงมาได้ใต้
เอาหยัง
ขันเข่าของของเรา
ฝนตกนะ
เพราะว่าจะได้เข้าสู่พิธีทางด้านศาสนา
อ่ะ นบมือ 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 นบมือ
เนาะ
นบมือ
เอาเด้อ มาเด้อ เด้อ กราบลงเด้อบัดนี้
อ่ะ กราบลง กราบ กราบหน่อยไหม เอา แม่ต่อยยัง เออ แม่จอยธุจาได้ แม่จอยธุจา อ่ะ นบมือ นบมือ เออ นบมือลูก นบมือ
เจ้าทั้งหลาย
ฮะ เออ นั่งลง นั่งลง เออ แมวใช่แมว แมวมันก็นั่งนบมือน่ะ นบมือ นบมือนี่ เห็นบ่ แมวมันนั่งนบมือน่ะ เร็ว นั่งนบมือเร็ว มันเห็นแมวเลย นบมือ นบมือลูก นบมือ
จ้าลูกละ
ทุกที่ต้องในห้องปัจจุบันมีพรหมเทวดา โลกเทวดา มเหสักขเทวดา อากาสเทวดา เจ้าทั้งหลายคุ้มครอง กับทั้งเทพเจ้าอันเฝ้ารักษาวัดวาอารามพระธาตุและเจดีย์
สาธุค่ะ
มหาโพธิ์เกี้ยวโกศจุลมณี มีเทวดาเจ้าที่เจ้าทาง
แมวนะลูก เบิ่งแน่ แมวมันนั่งธุจานะ
ฝูงข้าทั้งหลายขอกราบไหว้อาราธนา
นั่งทูจาแล้ว
ขอเชิญมาถึงฟังธรรมจำนำโมทนาทาน
ทูจาไว้
พร้อมฝูงข้าทั้งหลายเบิดทุกตนทุกองค์ในกาละบัดนี้ก็ข้าเถิด
ทูจาแล้ว
สัพเพ กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันตาลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม จะ ตะรุวะนะคะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต พรหมะ จายันตุ เทวา ชะละถะ ละวิสะเม ยักขะกันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะ
อยากบ่ลูก อยากบ่
กาโล อะยัมภะทันตา
อยากก็เอาเลยลูก
เอาของเราเปลี่ยนเอาไป เปลี่ยน
นะโม
อย่ามันดอก มันอยากให้มันเอาโลด
ภะคะวะโต อะระหะโต
อันนี้ไว้ให้
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
มักได้
อะระหะโต
แกะเลย แกะเลย
พุทธัสสะ
มักนมเปรี้ยว
นะโมตัสสะ
แมวมาหาแล้วบาด
ภะคะวะโต
นั่นตัวแกะขนม มันได้ยินเสียงแก๊บแก๊บแก๊บมันมาแล้วนะ นั่งลง นั่งลงลูก
ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ
เห็นแมว อันแมวนี่ก็ปะตู ฮะ เลขแมวบ่
ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ
เอามา
อิมินา สักกาเร
อย่าไปเด้อลูกเด้อ ไปเด้อ แมวกัดเด้อ
ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ
บัดนี้เฮ็ดแมวแล้ว บัดนี้เฮ็ดจั่งใดเด้อ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ
นั่งไว้ นั่งทูจาไว้
พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
จ่อยไปแมวได้เพิ่น
ธัมมัง นะมัสสา
อันนี้แหละ
สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต
มาพอดีมาล่อเอาวาด
สังฆัง นะมามิ สาธุ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ
เอิ้งหลาน
ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ
อย่าบีบนะลูก
ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถา
กินนมเปรี้ยว
ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
ว่ารสสีเขียวนี่แหละแซ่บ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บ่นมเด้
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
เบิ่งกระต่ายเทียน
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยังลูก มียัง มียัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุท นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวยัง อ้ายนะ เอ้ย เอ้ย
นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ
แม่ป้ามัน
อายุวัฑฒะนัง
ป้ามันน่ะหย่อมาเลย ป้าบัวน่ะหย่อมาเลย
สะระณัง คัจฉา
ทันอยู่
อิติปิโส
ยังบ่ได้เก็บบาตร
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ
เดือนมาแหละ ไอ้เดือน
สัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสา
สวยแล้ว ดึงมาเลย สวยแล้ว
พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะ กาลิโก
ในเดือนหน้า
โอ
มาแต่ตลาดนัดเลย
ติตาตุวิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
ยัง
สามีจิปะฏิปันโน
ฝนตกนะ
ภะคะวะโต
ฝนตกอีกแล้ว
สาวะกะสังโฆ
ฝนตกอีกแล้ว
ยะทิทัง จัตตาริ
เนาะ ฝนตกอีกแล้ว
ปุริสาปุคคะลานิ เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย
ปาหุเน
ยโย ฝนตกอีกแล้ว
ทักขิเณยโย อัญชะลิกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ บาหุง สะหัสสา มะภินิมมิตะสาวุธันตัง
แก้ขี้ตาออกได้ไหม
อุทิตะโฆระสะเสนะมารา ปานาภิตัง ปะนิธิเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตาเถ ปะทักขิเณ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเท
ซั่นก็บ่อยู่ติ
สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โส
อยู่นิ่งอยู่ดอกบัดนี้
ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ
จะได้อยู่นิ่งอยู่บัดนี้
โสตถี ภะวันตุ เต
ได้อยู่นิ่งอยู่ดอกบัดนี้ ไปให้แม่จ้อยไปใส่ไว้ซะ
อายุมาก่อนนะ
เอามาตั้งไว้ ตั้งมาพี่ มานั่ง มานั่งนำอาพี่ ให้แม่จ้อยไปใส่ก่อน อุ้ย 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 เอานั่ง นั่งลงพื้นนะซะ นั่งกะ เออ นั่งลง เออ เบิ่ง อาให้เบิ่ง ตูดไปไกลๆ นี่ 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 เออ ไปแน่ ไป ไป ให้แม่จ้อยไปใส่ก่อน เดี๋ยวอาไปใส่นำหลัง
ลงมานำให้
อยากลงมา อยู่แล้วแหละบัดนี้ ได้แหละ ได้อันหล่อละ เบิดมื้อก็ได้บัด <laughs> โทรศัพท์ไผ โทรศัพท์ไผ แม่จ้อยไปแล้ว แม่จ้อยไปแล้ว ป้าผิงมาแล้วพุ้น อยู่กับไผก็อยู่บัดนี้ <laughs> เออ นี่ นี่ เบิ่งนี่ลูก เบิ่งนี่ นี่ เบิ่งนี่ แม่จ้อยไปใส่บาตร เห็นบ่ เห็นบ่ แม่จ้อย แม่จ้อยไปใส่บาตร เว้าเกลี้ยงเบิด ถ้าได้เว้า เว้าจนขี้คร้านเว้านำละ อาทอง อาทอง อาทองต้อง อาทองต้อง โอ้ย ทองซื่อๆ ก็พอแล้วอะ
หน่อย เฮาได้ยินผู้ใหญ่เว้านะ อยากเว้านำ
เอาอันพาสอนมันนั่นห้องสาวคุ้มเพิ่นเด้ ทองต้อง ทองต้องที่นะ มันก็เลย ทองคือกันบัดนี้ ทองต้อง ทองต้องคือกัน เออ อาทองต้อง อาทองต้องอยู่ บอกอาทองซื่อๆ ก็พอแล้ว อันนี้
เปลี่ยนนามสกุลให้ใหม่อะ
วาดเปลี่ยนนามสกุลให้อะ เป็นอาทองต้องเฉย แม่จ้อย แม่จ้อย ถ้าบ่อยากฮ้องแม่ก็จ้อย <laughs> พ่อกับพ่อบุญ พ่อบุญไปไสลูก ป้าปาไปไส บ่ได้ยินดอก ตอนเล่น ถ้าบ่มีอันล้อนี่ก็ให้นะ ให้แม่มันไง
ใส่เด้หลานเอ้ย
เอาขึ้น
หัวแล้วเดี๋ยวนี้
อุ้ย อุ้ย มันมืดน่ะ มันมืด มัน
กำลังแม่
มันมี เพิ่นบ่ใส่ขอบเนาะ เพิ่นน่าจะใส่ขอบ มืด มืดแล้วมันเปียก บ่ กระเบื้องนี่ถ้ามันเปียกฝนนะมันอยากมืดโลด ต้องใส่ขอบใส่คิ้วมันน่ะ
เออ น่ะก็ อันนี้แบบเอาตัวอย่างเนาะ เอา
เออ ต้องใส่คิ้วมัน ซั่นก็บ่ต้องใส่เลยเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่เอ่ย อันล้มก้นขี้ทังน่ะ ระวังเด้อ ลงอ่ะเด้อ อันกระเบื้องมันบ่มีคิ้วนะ นี่แหละนี่ บันได
ลงอยู่นี่ เวลาแต่ละชั้น
โตยังลูกนี่ ม้าบ่ ม้าเนาะ ม้าเนาะ ยังนะ ยังอันผู้ใส่หมวกมันให้เขาบ่นะ เออ อันนี้ดูรู้อยู่
คนโบราณ
อีหยังลูกนี่
ไปกระดำไฮ่ดำนา
อ่ะ ปูหนีบน้อง ปูหนีบน้องนี่ นี่ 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 ปูหนีบน้องนี่ นะ ปูหนีบตีนน้อง นั่น น้องเจ็บเลย แม่ต้อยเหรอติ ເບິ່ງເດີ ອາໄປໃສ່ບາດກ່ອນລູກ ອີຫຼ້ານັ່ງຖ້າຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ອາທອງໂຊກດີ ຢຽບຂີ້ເຕັມຕີນະຍະກີ້ນີ້. ເຕັມຕີນບໍ່?
<laughs>
ຢຽບລອງເບິ່ງວ່າມັນໄດ້
ເຕັມບໍ່?
ມັນເຕັມຫຼືບໍ່ເຕັມວະ?
ບໍ່ເຕັມປານໃດ ສຽດໆ. ເອົາແມ່ຈ້ອຍໄປນຳມັນຕິເຈົ້າ. ເອົາແມ່ຈ້ອຍໄປນຳພຸ້ນ. ເອົາແມ່ຈ້ອຍໄປນຳພຸ້ນ. ນຳປ້າບົວ. ພັບໄວ້ແລ້ວ ເອົາສາດພັບໄວ້ແລ້ວ.
ໂຊນໃກ້ໃສ່ຫຼັງ ໂຊນໄກໃສ່ກ່ອນ.
ເອີ ອອກມານັ່ງພີ້ກວ່າ ມານັ່ງໃກ້ກັນພີ້ກວ່າ. ເອີ ກ່ອນໄດ້ໄປເລີຍ. ໄປກິນຂະໜົມໜ້ອຍເດືອນເລີຍ. <laughs> ກິນຂະໜົມນຳເວີຍ. ບາດເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ນ້ອງເອີຍ ມາແມ່ ມາກິນຂະໜົມແລ້ວ. ເຮັດຄືຫິວ ເຮັດຄືຫິວຄືຮອດເດ້ ເພິ່ນນັ້ນນະ. ໂອເຄຊະ ປ້າລຸງເອີຍ ເຮົາກະໄປແລ້ວເນາະ. ຄລິບນີ້ກະຊິຂໍຈົບຄລິບກັນແລ້ວເນາະ. ຄລິບນີ້ກະຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວທອງຄືເກົ່າເດີເນາະ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ. ໄປນັ່ງກິນຂະໜົມເຊີຍບັດນີ້.
เพิ่นเมือเบิดแล้วนะ